นี่นามโชว์หลักฐานเด็ดนะครับ
ไม่ยืนยันว่าเป็น สมุดบัญชีใคร
เอาแล้วครับสิครับ มันครับอันนี้มึง
ไม่ยืนยันข้อมูล แต่ก็ยืนยัน กับเจ้าหน้าที่
เอาแล้วครับ
แค่หลักฐานอย่างเงี้ย ไอ้เฮิร์ศักดิ์มึงก็ไม่รอดแล้ว มีเยอะครับมีเยอะเดี๋ยวใจเย็นๆ
FC ครับนะตอนนี้นิรนามครับเปิดหลักฐานข้อมูลนะครับ
ยากแล้วใจมันยาก
FC ครับตอนนี้ครับมันนะครับ FC ครับนิรนามเปิดหลักฐานสลิปการโอนเงินนะครับ ถึงเข้าบัญชีของบุคคลนี้ครับที่เกิดที่ดาวอังคาร เรื่องต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องจากดาวอังคาร FC ครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการดูและฟังด้วยนะครับตอนนี้เริ่มดุเดือดแล้วนะครับ นิรนามท้าชนแล้วนะครับนะตอนนี้นามไม่มีครอบครัวไม่มีญาติไม่มีอะไร FC ครับนะจะอยู่ในป่าเป็นคนใต้ FC ครับอย่าเล่นกับคนนิรนามเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปดูนะครับไปฟังนิรนามกัน FC ครับเริ่มมันแล้วครับนะไอ้เกิบหายตอนนี้หายหัวไปแล้วครับนะครับ หายหัวไปแล้วนะครับ คนเรานะครับ FC ครับนะ คนเรา FC ครับมันโดนหนักขนาดนี้ครับ FC ครับไม่หนีข้ามประเทศไปแล้วเหรอครับ FC ดูฟังนะครับ นี่ FC ครับเดี๋ยวฟังเราร้องกัน
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ยอดโอนเข้า
เอาแล้วครับ
ยอดถอนออก
เอาแล้วครับ
เหมือนเดิมครับไม่ยืนยัน ว่าเป็นบัญชีของใครนะครับ พอดีนิรนามเจอแบบ เดินเดินถนนแล้วก็เจออ๋อไม่ใช่เดินในถนนนะครับ เดินในป่านะครับ ถามว่าไอ้รายละเอียดเหล่านี้
ชั่ว
สำเนาบุ๊กแบงค์ มันเป็นพยานหลักฐานชั้นเลิศหรือไม่
มันครับ
ไอ้เฮิร์ศักดิ์
ไอ้เกิบ
มึงไตร่ตรองดู
เรียบร้อยสัตว์
ว่า คำรับสารภาพนี้ สำเนาการโอนมี
เรียบร้อยครับ
แต่จะมี การขอ statement
เรียบร้อยครับ
จากทางแบงก์
เรียบร้อยครับ
โดยเจ้าหน้าที่ เอาอย่างนี้ ถ้ามึงจะบอกให้ เจ้าของบัญชีเขาไปปิดบัญชีก่อน ก็ไม่รอด
ไม่รอดครับ
เจ้าหน้าที่เขาไป ขอความร่วมมือกับทางแบงก์ เพราะมันเป็นคดีอาญา
เรียบร้อยครับ
หลักฐานเขาไม่ทำลาย
เรียบร้อยครับ
กูรู้ว่า เมื่อคืนมึงนอนไม่หลับ
ไม่หลับครับ
มึงเครียด
เครียดหนักครับห
เพราะอะไร
นีไปแล้วครับหนีไปแล้ว หนีไปไหนไม่รู้
เพราะว่า ตอนนี้ เขาล้อมมึงไว้ หมดแล้ว
หมดแล้วครับล้อไปหมดแล้วมึงไอ้เกิบล้อไปแล้ว ไอ้สัตว์สมหน้าแม่มึง
ผู้ต้องหาพรบยาเสพติดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้า
เรียบร้อย
ชัยวัฒน์ร้อยตำรวจตรีสังคริน
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เปิดเพื่อประกอบ การบรรยายนะครับ FC ครับ
เรียบร้อยครับ
เช็คคำสั่ง
กูซวยแล้วมึงไอ้เกิร์
สาย เย้ย สายเย้ย ว00
เอาแล้วครับ
สายเย้ยว00สายเย้ยว2ว8เรื่องคลิปเสียง25นาที ใจเย็นๆครับ
เอาแล้วครับ
ให้มันนอนไม่หลับ
มันครับ
ให้มันสะดุ้ง
มันครับ
นะครับผู้เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดเยอะ
เผื่อแอบย่องไปบุรีรัมย์แล้วครับ
กุหลาบ พัทยา
นะครับอาจจะย่องไปบุรีรัมย์แล้วนะครับ FC ครับที่ดาวอังคารนะครับที่ดาวอังคาร มันอาจจะย่องหนีไปแล้วสิครับนะครับอาจจะย่องไปแบบเงียบๆนะครับ เหมือนที่มันย่องเข้ากรุงเทพไปสิครับเข้าใจไหมครับไอ้นี่มันแสบครับ มันแสบผมบอกเลยว่าโอ้โห แสบนะครับผมบอกเลยว่าแสบมากเลยนะครับ ผู้ชายคนนี้แม่งแสบยังกดนะครับ FC ครับนะ แล้วจะมีตัวร่วมกระบวนการครับ FC ครับผมบอกเลยว่าอาจจะมีตัวร่วมอุดมการณ์ด้วยนะครับไปฟังครับ FC ครับมันแน่นอนไอ้ครับ ไอ้สัตว์หนีไปไหนแล้วมึงไอ้ชิบหาย นั่นนะมึงไปฟังไปฟัง
นิรนามเชื่อว่า ปรากฏการณ์วันเกิดอีกุหลาบพัทยา อีเต้ถุงแดง ไปเต้นอยู่ในไลฟ์สด นั่นมันมองให้เห็นถึงความสัมพันธ์
เอาแล้วครับ
ของแก๊ง เพราะฉะนั้น แจ้งข่าวดี
เอาข่าวดีข่าวดีข่าวดีฟัง
แจ้งข่าวดี ไปทาง อีกุหลาบพัทยา
อ้าวกุหลาบสวยแล้ว
มึงลบคลิปเขาว่าไม่ทัน
อ้าว
กูดูดไว้หมด
เรียบร้อย
วันที่9 มกรา
อ้าว
ที่มึงร่วมกัน เดินทาง มาที่จังหวัดนครปฐม แล้วทำการไลฟ์สด ในการไลฟ์สด รู้อยู่แล้วว่ายอดรับบริจาค
เอา อ๋อ
มันไม่ตรงกับสิ่งที่นำเสนอ
เอาแล้ว
ต้องการปกปิดข้อมูลต้องการเบี่ยงเบนข้อมูล
เอาแล้ว
ต้องการนำเสนอข้อมูลที่เป็นเท็จ
เอาแล้ว
สู่ระบบคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
แจ้งข่าวดีให้กับมึง มึงก็โดน
เรียบร้อย
แต่ลบคลิปก็ไม่ทันนะ
เรียบร้อยกูบอกแล้วเรียบร้อย
คลิปวันที่9 มกราคมตรงกับวันจันทร์
เรียบร้อย ไอ้สัตว์เรียบร้อยแล้ว
ตรงกับวันฉลององค์ปู่
งานเข้าแล้ว
เชื่อว่าบารมีขององค์ปู่
เรียบร้อยครับ
ดลบันดาลให้คนกลุ่มนี้ หลุดหลักฐานออกมา
หลุดมาจริงๆโอ้ปู
บารมีองค์ปู่
เรียบร้อย
จะคุ้มครองเฉพาะคนดีๆครับ FC
เรียบร้อยครับ
วันที่9นิรนาม อยู่ที่จำปาดง
อ้าว
แต่ไอ้ที่นครปฐม มันทำการไลฟ์สด แวบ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  ใช้เวลาไม่ถึง60 วิ เพื่อแก้ตัว ร้อนรนไหมครับ ไอ้เอิบศักดิ์ร้อนรนไหมครับ
เรียบร้อย
ถ้าเป็นแค่เคสบริจาคเล็กๆแล้วไม่กลัวความผิด
เรียบร้อยครับ
ไอ้เอิบศักดิ์ ถึงขั้นบินจากสกลนครดาวอังคารไปลงดอนเมืองแล้วให้สมัครพรรคพวกในแก๊ง มารับตัวไป นครชัยศรีเพื่ออะไร
เอาแล้วเกมครับมึง
สันนิษฐานง่ายๆครับ ไปร่วมกัน ทำข้อตกลง ปกปิดพยานหลักฐาน ไปเตรียมกันใหม่
นิทานนะครับนิทานนะครับนิทาน
ดังนั้น
นิทานนะครับ
ภาพและเสียงของอีกุหลาบพัทยา
สิ่งที่ดูนี้คือนิทานจากดาวอังคารนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับสิ่งที่จะให้ฟังอันนี้นะครับ เป็นเรื่องจากดาวอังคารนะครับชื่อนะครับเต้ถุงแดง เกมครับ
มีอยู่ 3-4 ช่อง ที่ไปปักหมุดไปวางลิงก์แนบเบอร์โทรของไอเอิร์ศักดิ์ ดูดมาแล้ว2 channel
เอาแล้ว
ไอ้ปนพยาธิปากขอไอ้นี่ขอได้
ไอ้ป่านอป่านอป่านอ
โดนไปด้วย
ไอ้พวกไอ้นี่คือป่านอ
กูจะสืบสาวเอาเรื่องว่ามึงมีส่วนร่วมกันกระทำ
โดนยกแก๊งเลยครับไอ้สิครับ
รู้จักไหมครับไอ้ปน
ไอ้ปนไอ้ปนไอ้ปนปน
ปนย่อมาจากปน
ปอนอ
ไอ้คนคนนี้18มงกุฎตัวพ่อครับ
เกม
ก่อนมาอยู่บนแพลตฟอร์มของ YouTube มันสร้างตัวตนทาง Facebook โดนแฉทาง Facebook มาอยู่ใน YouTube โดนคนฝั่งโน้น แฉ ถึงขั้นหายหน้าหายตาออกมาขู่ ว่าจะฟ้องว่าจะร้อง ไอ้คนคนนี้ หลอกสังคมหลอกชาวบ้าน
อ้าว
ว่าเป็นข้าราชการ
อ้าว หนักหนัก
เขาถามหาถึงหลักฐาน
หนัก
เขาขอความยืนยัน
หนักแล้ว
ออกมาบ่ายเบี่ยง
หนักแล้ว
ไอ้คนคนนี้
เรียบร้อยครับ
เป็นแค่ลูกจ้าง
อ้าวไอ้ปนไอ้สัตว์มึงเกมมึงเกม
ทำงาน เกี่ยวข้องกับรัฐสภา
อ้าว
แต่เป็นลูกจ้างกระจอกกระจอก แต่มาใช้คำพูดว่า